สวัสดีครับ
อ้าว
แฟนคลับ โอ้ โอ้ น้องฟ้าใส ป๊าดโธ่
ขอบคุณมาก อันนี้จากใจเลยนะ ขอให้ประสบความสำเร็จ เหมือนอุ๋งอิ๋งสองไปเลย
ปัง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  เนี่ย
อย่าดื้อ
นะ
ต้องขยัน
นะ
อย่าหลงแสงสี
นะ
คิดฮอดยามเฮามีเงิน ถ้ามีเงินค่อยหา อะไรก็ช่าง ถ้าให้มีเงินไว้ก่อน ผู้บ่าวผู้แพ้วผู้หยังก็อย่าไปสนใจ ขอให้มีเงินก่อน ถ้ามีเงิน 5 ล้านถึงมีผู้บ่าว
นี่
เอาอย่างนี้ เอาจังซี่เนาะ
เออ
ถ้าฟ้าใสมีบ้านหนึ่งหลัง มีรถหนึ่งคัน มีเงินฝาก 5 ล้าน ถึงจะอนุญาตให้มีผู้บ่าว
นี่
โอเคไหม โอเคไหม โอเค ขอให้เฮงๆ ปังๆ สู้ๆ อะไรที่มันเป็นลบๆ ก็อย่าไปสนใจ บวกอย่างเดียว
นะ
ใช่ มันมีคนฮักกับมีคนซัง ไม่มีใครเกลียดเราทั่วประเทศหรอก อย่างน้อยก็มีคนรักเรา ขอแค่เราคิดดีทำดีแค่นั้นพอ โอเค ปังๆ ลูก
โอ้ สุดยอดครับ
ปัง
อะไรวะ เดี๋ยว
ขอบคุณมากมายเลยอ่ะ
ขอให้พ่ออยู่เย็นเป็นสุขนะคะ
โอ้ พ่อ เดี๋ยวกัน
รวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งๆ ขึ้นไป
เดี๋ยวก็เกษียณแล้ว เพราะว่าเอามันถึงเวลามันก็ต้องหยุดได้คนเรา
แม่นครับ
อีก 2 ปี 3 ปี 4 ปี มันถึงเวลามันก็ต้องร่วงโรย
ถูกต้องครับ
อีก 3 ปี โอ้ย ปวดเข่าปวดแล้วกับ
นั่นแหละ
มีบ้านมีรถมีตังค์ มันก็ชีวิตมันก็โอเค ผลไม้เต็มสวน
น่า
อะไรล่ะ คนเราต้องวางแผนชีวิต
เห็นบ่พอแล้ว
ขนาดว่าพ่อน่ะมีโอกาสเข้ามาในช่วงที่มันอายุเยอะแล้ว มาอยู่สาวน้อย พ่ออายุ 40 42 นะ 42 43 นะ ขนาดบอสโจยังจะไม่รับ เขาบอกว่าแก่แล้ว ทีแรกบอสโจบ่รับก็ได้ แล้วเฒ่าแล้ว อย่าเอามาเถาะ
กันเนาะ
สุดท้ายก็ได้ไปคือเก่า เจ้ามีโอกาส
นั่น
สร้างอายุ 10 เท่าไหร่ปี
16 เนี่ย 16
นั่นน่ะ สร้างเข้าไว้
เหลือหลาย
สร้างอะไรไม่ต้องสร้าง สร้างโปรไฟล์เฮา ทำยังไงโปรไฟล์เรามันจะเด่น ถ้าเรามีโปรไฟล์ เรามีชื่อเสียง อะไรก็ง่าย ขายอะไรก็ได้ ขายเสื้อก็ได้ ขายน้ำหอมก็ได้ ก่อนอื่นเราต้องขายตัวเราเอง ว่าเราจุดเด่นเราคืออะไร เป็นนางเอกเสียงดี อะไรก็ง่าย FC เยอะๆ อะไรที่มันลบๆ ไม่ต้องไปสนใจ บวกอย่างเดียว อ่านแล้วก็ยิ้ม ถือว่าเขาสติไม่ดี เขาก็ลบกับเรา อย่าไปสนใจ ไม่ต้องมาแคปมาโพสต์มาอะไรไม่ต้อง ปล่อยผ่านอย่างเดียว สู้ต่อไปเดี๋ยวก็รวย
สุดยอด
ก็รวย
บ้านหนึ่งหลัง รถหนึ่งคัน
แล้วก็เงิน
5 ล้าน
นะ
อนุญาตให้มีแฟน
เออ
ครับ เด็ดขาด
ถ้าทำไม่ได้ ถ้ามีแฟนก่อน เราตัดขาดกันเลย
นั่น นั่น
บ่แม่นว่า 2 ปี โอ้ย ฟ้าใสมีแฟนแล้ว บ่เว้านำเด้ เอาจริงๆ เนี่ย พ่อเป็นคนที่ไม่ชอบพูดกับคนทั่วไป ถ้าไม่รักพ่อก็ไม่ถ่ายเด้ จริงๆ แล้วจริงๆ สังเกตดูหรอ ช่องข้อยนะ
แม่นครับ
คือมันเป็นสิทธิของเรา เราจะถ่ายใครก็ได้
มีคนบอกว่า อู้ย น้องฟ้าโชคดีเด้อนี่ พ่อกานต์ชัยถ่ายนี่ แล้วก็ถ่ายผู้ใดง่ายๆ เด้
แม่น อีหลี อีหลี สู้เอา มีโอกาสก็ทำให้มันดีๆ
นั่น สุดๆ เลย
ไม่ได้มาง่ายๆ นะ โอกาสแบบชื่อเสียงไม่ได้มาง่ายๆ นะ
ถูกต้องครับ
คนอื่นเขาอยากเข้ามาเยอะแยะมากมาย เขายังไม่มีโอกาส
แม่นครับ โอ้
เรามีโอกาสแล้วทำมันดี
เอาไปเลย ที่ขนลุกขนาดผม
หนาวเลย
อีหลีเลย ไม่ คือความรู้สึกที่ขนลุกเนี่ย
นั่น
ภูมิใจกับพ่อเลย
แม่นครับ
เพราะว่าโดยที่เนาะพี่ฮอดดี้เราตอนนี้เราก็จะครึ่งคนด้วยกันเนี่ย
แม่น
พ่อก็ 50 ผมก็ 46 แล้ว
นั่นน่ะ
ก็จะคนเราที่จะก้าวมาถึงจุดนี้น่ะ ไม่ธรรมดาที่พ่อบอกกับลูกน้องฟ้าใส คือเป็นจากประสบการณ์ที่ผ่าน ครับ
อย่างที่บอกว่าเราไม่มีความรู้อะไร
ใช่
จบ ป.6 อาศัยความขยัน
เออ
อาศัยความขยันหมั่นเพียรแล้วก็ซื่อสัตย์ แค่นั้นเอง
ภาษาพ่อแม่เขาบอกว่าค่ากำปั้นเนาะ
แม่
สอนมา
เกิดจากศูนย์แบบศูนย์ก็อยู่ในขี้ดินถูกไหม
จก
สมัยตะกี้ โอ้ย กินข้าวฮ้อนกับฮ้อน
โอ้ นั่นแหละ
โอ้ย
ฟังนี่อีหลีเด้ จริงๆ ถือว่ามันเป็นปราชญ์ชีวิตเลยพี่ฮอดดี้ เรา
ทำงานตะวันแดง
ที่เห็นรุ่นผู้ใหญ่
ทำงานตะวันแดงเดือนชนเดือนนะ เงินเดือนไม่เหลือนะ นี่โอกาสดีแล้วเป็นบุญวาสนาที่ได้ไปเจอบอสโจกับลูกสาวกับสาวน้อยเนี่ย จวดขึ้นเลย เป็นฮอดบุญ ก็อีกอย่างหนึ่งก็เฮาก็สร้างแต่ความดี คิดดีทำดี สิ่งดีๆมันจะตามมาเรื่อยๆ FC มันก็สนับสนุน FC นั้นเป็นคนตัดสิน ตัดสินว่า อุ้ย สมควรที่จะสนับสนุนไหมสมควรที่จะดูคลิปไหม
ครับ ครับ
ให้กำลังใจเรา
ครับ
เขาให้กำลังใจ
ครับ
พ่อล่ะ ขอไวไฟแหน่
ไวไฟแม่มันนี่ใส่แต่กูก็เสียตัวบ่รอด
โอ้ย เนาะ ใช่แม่นเขามาบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง
ซึ้งกันไหม
เพิ่นให้อ้าย
โอ้ย เขาเล่าประสบการณ์ 16,000 บาท เสียแล้วสิมาได้ตัวนี้
น้ำตากำลังหงหน่วยไหลกลับขึ้นเกือบบ่ทัน โอ้ย
ทู่ ทู่ใส่ทู่
โพโวเพเวเขามาขอไวไฟ พี่น้องก็คือมาเงืดมางอ
อ้ายเอาเคียงอ้ายมาให้
ตลกมาก
โพโวเพเวเขามาขอไวไฟ มันกำลังเว้ากันว่า โอ้ แทบช็อก
นั่งเล่นลูกนั่งเล่น
ครับ
เอาพี่น้อง ฮอดสิพาออกไปเบิ่งความสำเร็จอีกเทื่อหนึ่ง
เอา อันนี้ก็คลิปเลย
นี่คลิปสอง
ไปเลย
เดี๋ยวฮอดดี้สิพาไปเบิ่งความสำเร็จด้านนอก คลิปบางหันนี่เบิ่งความสำเร็จด้านในแล้ว เรามาดูพื้นที่รอบนอก บ่เห็นดิ เบิ่งพี่น้องเฮาเอ้ย สุดๆ อะไรก็ช่างเนาะครับเนาะ ยายไลหรือว่าพี่กานต์ชัยบอกว่า ให้ขยัน ขยัน ขยันเท่านั้น ยิ่งได้ยิ่งทำ ยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งได้ยิ่งทำ ยิ่งทำยิ่งได้ พื้นที่หน้าบ้านคาดว่าน่าจะแม่นสวน น่าจะแม่นสวน จัดสวนนะครับ พื้นที่ตรงนี้ โอ้โห สุดๆ เลยนะครับ พุ้นน่ะ ลาวต่อไฟไปพุ้นอีก ต่อมานี่ เข้าบ้านลาวปุ๊บ มีกล้องวงจรปิด
เอารถขึ้นสตาร์ทบ่ติดบ่
กล้องวงจรปิดพร้อม
ใช่ล่ะ
โอ้ย เบิ่งสีน้ำพี่น้อง เบิ่งสีน้ำลาว สดสวยงดงาม เดี๋ยวฮอดสิพาไปเลาะ ฮู้บ่เป็นหยังฮอดกลับคืนไปหว่างปีหว่างหั้นนี่ ฮอดไปเฮ็ดสวนเฮ็ดหยัง ก็เพราะคนคนนี้ อันนี้ฮอดบอกตรงๆ เลย เพราะผู้ชายคนนี้ หลังจากที่ฮอดได้มานามาบ้านลาว มาสวนของลาวเที่ยวนั้น ฮอดกลับคืนไปดำเนินการเลย
มันบ่มี สายมันขาดตำบล
กลับคืนไปแล้วดำเนินการ ตั้งแต่มื้อนั้นก็เป็นสวนที่อยู่ท่งนาฮอดดี้ แล้วก็เป็นสวนข้างบ้านฮอดดี้ เริ่มต้นจากแรงบันดาลใจจุดนี้ ตอนนั้นยังบ่มีบ้านหลังนี้ด้วยซ้ำนะครับ เป็นท่งนา แล้วก็มีสวนผลไม้แบบนี้ นี่ ฮอดสัญญากับเจ้าของว่าฮอดสิเฮ็ดแบบพี่กานต์ชัยให้ได้เนาะ สัญญากับเจ้าของว่าสิมีแบบนี้ให้ได้ อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ บ้านเกิดฮอดดี้นะครับ เป็นกำลังใจฮอดดี้แหน่เด้อครับ อีกหนึ่งความฝันของผมเนาะ อีกหนึ่งความฝันของผมที่จะทำเนาะ นั่นผมมาเที่ยวก่อน ผมมาถ่ายอยู่หั่น เถียงนั่น ผมจำได้เลย นั่นแหละครับ แล้วก็จะมีต้นผลไม้ ต้นบักเงาะ ต้นหยังนี่แหละครับนี่ แบบนี้เลย ก็จะทำให้ได้นะครับผม เอา พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ